ไปนายน้อย เฮ้ยเฮียใครวะเนี่ย นี่มัน boss fight ชัดๆกูย่องกูย่องกูย่องเราย่องออกนี่ได้ไหมเอ้าไอสัตว์มันเห็นได้ไงวะ
叔父上の墓前
แต่ครั้งหน้าหลุมศพท่านลุง
わい。
อุ้ยเชี่ย อุ้ยเชี่ย เดี๋ยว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 กูแดกยาก่อน โอ้โห ปาดใส่หน้าแม่งเลย อุ้ยเชี่ยจะตายหาเนี่ยไอ้ ไอ้ไอ้โอ้ยเชี่ยมันเตะกูได้ด้วย เดี๋ยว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 แดกยาก่อนไอสัตว์ เฮ้ยไอสัตว์เดี๋ยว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 เวียนก่อนไอ้เหี้ย อุ้ยสัตว์ไม่กระโดดได้ด้วยอุ้ย สวัสดีครับ ก็ตอนนี้นะครับกลับอย่างผม Tawan Worapol นะครับกับเกม Sekiro Shadows Die Twice นะครับผมเงาตายสองรอบนะครับแฮ่ครับก็วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเกม Sekiro นะครับก็เป็นหนึ่งในเกมของ From Software นะครับที่ผมยังไม่เคยเล่นเนาะมีสองเกมคือ Sekiro กับ Demon Soul นะครับผมก็ถ้าเกิดว่ากระจอกก็ต้องขออภัยนะครับทุกท่านนะครับที่ดูโอ้โห โอ้โห ปาดคอไปหนึ่ง อ้าวไอ้นี่ซวยละ
忍びの掟は忘れまい。
อย่าลืมกดเลนของนินจา
親の次に大事なもの。
สิ่งสำคัญรองจากบุพการีก็คือนายของเจ้าอ๋อต้องมีนายเป็นที่หนึ่ง
お前の心に刻むがよい。
เชี่ยเราเป็นนารูโตะ
あれが
ใครที่รู้ในเรื่องเกมนะครับก็ พิมพ์บอกผมได้นะครับในคอมเมนต์เลยนะครับผมแต่อย่าอย่า spoil เยอะนะครับ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวผมผมยังไม่เล่นนะแต่ว่าอ่ะไกด์ได้นะครับไกด์ได้โอ้
忍びよ。
ชิโนบิ ชิโนบิโยนินจาเอ๋ย
目覚めてください。
ลืมตาขึ้นเถิด
あなたの
เพื่อนายของเจ้า
主のために。
อืม เรานี่หว่าชิโนบิ ละเซนกัน X เพื่อเก็บไอเทม กลอนดอกไอริสจดหมายที่ใครบางคนโยนลงมาที่ก้นบ่อถึงท่านโอคามิแห่ง ท่านคุโร่ บัดนี้นายของท่านอยู่ที่ป้อมชมจันทร์จงออกจากก้นบึ้งบ่อน้ำมุ่งหน้าไปที่นั่นแม้ไม่มีดาบแต่หากเป็นท่านคงใช้วิชานินจาไปถึงที่นั่นได้ โอเคแล้วเกมมันไม่สอนอะไรเลยเหรอ กลายเป็นแค่ไอ้ขี้ขลาดเท่านั้นแล้วโอ้โห
奴はもうただの手抜けよ。
แสดงว่าเราเพิ่งโดนจับมาใช่ไหม ดูถูกดูถูก ย่ออย่างงี้ไหมโอเคกดอาหลอกด้านซ้ายนะครับลงเพื่อย่อนะผมเพิ่งรู้เมื่อกี้ โอเคอ๋อนี่ไงป้อมชมจันทร์แสงจันทร์มันพาดผ่านลงมา เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอ๋อถูกแล้วห้อยโหน ห้อยโหนโจรทะยาน เฮ้ยเชี่ยกดผิดอ่า แม่งเอ้ยกูยังไม่เจออะไรเลยกูตายแล้ว โอ้โหเริ่มตรงนี้เหรอ เสียเวลาชิบหาย
A few moments later.
เฮ้ยกลับมาแล้วครับเนี่ยฟังเพิ่มว่ะ ปิดประตูป้อมชมจันทร์เรียบร้อยดีหรือไม่ ก็ปิดอยู่ รูบนกำแพงจะปล่อยให้อยู่สภาพนั้นหรือ อ๋อไม่ต้องกังวล รูนั่นอยู่ข้างหน้าผาไม่มีใครผ่านเข้าออกได้หรอก แม่งเราก็กระโดดเลยก็ได้นี่หว่า นี่ไง อ้าว นายน้อย อ้าว
お迎えに参上いたしました。
ข้ามาแล้วขอรับองค์ชายโอ้โหเสียงแม่ง มันถึงเสียงเรานะครับแม่งพระเอกใช่ไหม
面を上げよ。
เงยหน้าขึ้นเถิด เยโด นี่มันคาตนะ
くさび丸、
ดาบของเจ้า
そなたの刀だ。
คุซาบิมารุแล้วไงต่อ คุซาบิมารุดาบท่านคุโร่องค์ชายเลือดมังกรเยโด เลือดมังกรเลยเหรอประทานให้เป็นดาบที่สืบทอดมาจากท่านฮิราตะ ในตระกูลสามัญชนแห่งแคว้นอาชินะมันเป็นสามัญชนแม้สูญเสียไปแต่ก็หวนคืนสู่โอคามิอีกครั้งโอ้ดาบเดิมของเรานี่เองชื่อคุซาบิมารุนี้ตั้งขึ้นพร้อมความปรารถนาให้นินจาไม่ทอดทิ้งความอาลัยแม้จะมีหน้าที่ฆ่าคนก็ตาม เยโด โอเค เจ้าได้รับบาดเจ็บสินะ
ておるようだな。
นี่เอาสิ่งนี้มาให้น้ำเต้าโอสถ
薬水のひょうたんだ。これで傷を。
เยโด น้ำเต้าสมานแผลน้ำเต้าที่มีโอสถน้ำสำหรับฟื้นฟู เอช พี เมื่อได้พักผ่อนโอสถน้ำเต้าจะกลับมาเต็มอีกครั้งนี่คือสิ่งที่ลูกศิษย์ของโดเกนหมอยาที่หาตัวจับ ได้ยากทำขึ้นมาน่าแปลกที่โอน้ำ <laughs> ผุดผุดขึ้นมาได้เองจากไว้ที่นั้นไอ้เฮียมันเอสตัสแฟลชนะครับเติมกองไฟเข้าไปอันนี้แม่งนั่งพักปุ๊บน้ำมันขึ้นมาได้เองเชี่ย
世のこと
จำเหตุการณ์คืนนั้นไม่ได้เหรอ
覚えておらぬのか。
คืนไหนวะ
はい。
に進んだ橋の下に
ใต้ สะพานเลียบคูน้ำมีทางลับ
城外への抜け穴がある。
ทางรอบปราสาทโอเค X เปิดประตู ปุ๊บ นะไปหา เชียย่องก่อน ความแข็งแกร่งและนินจาสังหาร โอเคการโจมตีของนินจาเป้าหมายเพื่อทำลายความแข็งแกร่งลงโจมตีซ้ำเสียการทรงตัว ทำให้สามารถใช้นินจาสังหารฆ่าได้ในดาบเดียวกด อาร์ บี โจมตี อาร์ บี โจมตีที่สุดอ๋อโอเคก็คือตีธรรมดา ล็อกเป้าโอ้มันดักโซย่องได้ไหมย่อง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 ตัวหลังได้ปะ เฮ้ย เย็ดเข้ ตัวหลังที่เราตายเลย อ้าวเฮียนี่มาแล้ว แล้วกันยังไงวะไอ้สัตว์ จึกจึก โอ้โหเชี่ยคอมแบทแม่งเร็วมากเลยวะ โอ้โหแม่งเร็วเร็วมาก เดี๋ยวนะย่องก่อน อุ้ยเชี่ยเห็นกูแล้ว ตั้งรับกด อาร์ บี ตั้งรับ การเอาแต่โจมตีไม่ทำให้ศัตรูบางคนเสียท่าหรอกนะตั้งรับการโจมตีเพื่อเป็นผลประโยชน์ป้องกันคือการโจมตีมากันโอเค อาร์ บี ตั้งรับอ่าโอเคมันตั้งโล่ โอเค เอ้ย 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 โอ้ยเชี่ยเฮ้ย เฮ้ยเอโด perfect shield เหรอ โอ้ถ้าเราตั้งรับ มันจะเป้งขึ้นมาใช่ไหม เชี่ยสองนั้น ย่องนะ ขึ้นข้างบนได้ไหม อ้าว อ้าว ล็อกเป้าหมาย โอเค ล็อกเป้าได้ รู้แล้ว ย่องไปตุยก่อน ตุยหลัง เชี่ยมันเกม stealth แล้วฟันได้ไหม เฮ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย ผมนึกว่ามันจะแบบว่าจำไปแท็กข้างบนได้ อุ้ยเชี่ย อุ้ยเชี่ยลุม เฮ้ย กูเก่งแล้ว อุ้ยเชี่ยหลบ เออ เชี่ยแม่งหมาหมู่ เดี๋ยวดิเทียตัวดิ เฮ้ย เชี่ยกระตังไม่ทัน นี่โอ้แม่งกด กัน เยโดไอเชี่ยแม่งมันว่ะ โอ้แม่งกดกันถ้าถูกเวลาแม่งเราซัดมันได้เลย ไหนมีใครให้กูสู้อีกไหม เฮ้ย นี่วิชานินจารวดเร็ว ปิ้ง โอ้โห โอเค กด บี ค้างคือการวิ่ง อ่า เหมือนใน เหมือนใน Dark Souls โอเค ชึบ ปึ๊บ โอเคตอนนี้เราฆ่าหมดแล้วใช่ไหมตายเกลี้ยง อุ้ย หัวหน้ากลุ่ม ยามาอุจิ ชิเงนิริอันนี้คือฟันกลับนะ ก็คือต้อง parry แบบเป๊ะๆ เฮ้ยไอ้สัตว์ เอาเหรอ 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 เชือกแทงอก สังหารศัตรูที่แข็งแกร่ง อ๋อ ศัตรูที่แข็งแกร่งฆ่าไม่ตายในทีเดียว แม่งมีเลือดสองแถบสองหลอด อ่า อู้ อู้ ผิวเว้ย อุ้ยเชี่ย ผิวไหวนะเว้ย อย่างนี้กูผิวไหวนะเว้ย อุ้ยเชี่ย ฟันโดนได้ไงวะ กูกดแล้วนะ เร็ว เกาะแตกกันแล้ว เฮ้ยเชี่ย อ๋อของเราก็แตกได้ โอ้ยสัตว์แล้วเนี่ย แม่งกระโดดได้ด้วย มาเอามาเอามามา ช่ำชองแล้วทีนี้ มาเลย ช่ำชองแล้วล่ะ เลือดเต็มด้วย มาเลย ยาก็เหลือเลือดก็เต็ม มาช่ำชองแล้วล่ะ มานี่ ลีลา มาเลยแล้วกันฮึบ เออ มา โดดฟันได้ปะโดดฟันไม่ได้ เอ้ยฟันได้ แต่แม่งฟันกลางอากาศ มา เออ อย่าลีลา โอ้เซ่ เฮ้ย เออมาดิ เออเออเออ แม่งแพ้ลี่อย่างเดียวนะครับ เชี่ยไอ้บอสนี่เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวเดี๋ยวนะ กูย่องมาตุ๋ยมึงได้ปะเนี่ย เออเออ เออยังไงอะยังไงอะโดนดิเออ เออปากอกซ้ายซ้ำซ้ำซ้ำอุ้ยเชี่ยมองไม่เห็น กำแพง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็นวะ ฟันมาดิ เชี่ยหลบยากกันเนี่ย เออเออโดน เออตาย ยาลูกกรโอเคแล้วยาลูกกร เปิดไม่ได้ด้านนี้เกมมันเดือดจังวะ ก้อนขี้เถ้า ปลาให้ตัวมองไม่เห็นสุดยอด ปลาใส่ตาแม่งเลย ขึ้นไปฆ่าคนนี้ได้ปะเนี่ย มันกูขอย่องได้ไหมเนี่ย ตัวอะไรวะ เอ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไต่ไต่ไต่ ปูไต่เลยบีลงโอเคหน้าตรงนี้แหละตรวจสอบข้างหน้าเป็นทางออกโอเคเป่าคลุย ปี๊ดแล้วองค์ชายมันจะมายังไงผมงง เอ้าเชี่ย มี skill warp แล้วมันไม่หนีออกมาเองตั้งแต่แรกวะ ไปนายน้อย เฮ้ย ไอ้เชี่ยใครวะเนี่ยโอ้โหแม่ง นี่มัน boss fight ชัดๆดูจากลานกว้างแบบนี้ เชี่ย นายน้อย เดี๋ยวกูย่องกูย่องกูย่องเราย่องออกนี่ได้ไหมเอ้าไอสัตว์มันเห็นได้ไงวะ
久しいな、巫女よ。
ไม่ได้พบกันนานนะขอรับ องค์บุตรแห่งสวรรค์
叔父上の墓前以来。
ตั้งแต่ครั้งหน้าหลุมศพท่านลุง โอ้โหหล่อว่ะ ใครเนี่ย
源一郎殿。
ท่านเกนอิจิโร่
私は。
ข้า ชิวะ ไม่ต้องไม่ต้อง อันแน่โอ้โหเราแม่ง หยิบดาบ
すまぬ。
ข้าเสียใจ
お任せを。
ให้ข้าจัดการเถอะครับ อือหือ ทรงไม่ดีแล้วปกติ FromSoftware มันชอบเอาบอสแบบเก่งๆมาให้สู้ตอนแรกนะครับทุกเกมเลยแม่ง โอ้โห
邪魔立てする
นินจาของบุตรแห่งสวรรค์ที่มันจะขวางข้าได้หรือไม่ธนูมันเท่จังวะ
巫女の忍び。
ทำไมตัวมันกับเราแม่งคนละไซส์เลยวะ มาดิ อย่างเงี้ย
芦野源一郎。Y。
อุ้ยเชี่ย อุ้ยเชี่ย เดี๋ยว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 กูแดกยาก่อน โอ้โหแม่งแดกยาช้าสัตว์เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย อุ้ยเชี่ยแดงแดงคือฟันหลบไม่ได้ใช่ไหม อุ้ยเหี้ยเหี้ยเดี๋ยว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  นี่กูปาดใส่หน้าแม่งเลยอุ้ยเชี่ยจะตายหาเนี่ยไอ้ ไอ้ไอ้โอ้ยเชี่ยมันเตะกูได้ด้วย เดี๋ยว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 แดกยาก่อนไอสัตว์เฮ้ยไอสัตว์เดี๋ยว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 เวียนก่อนไอ้เหี้ย อุ้ยสัตว์ไม่กระโดดได้ด้วยอุ้ย แดกยาลูกกรก่อน มาดิ เออ ออกได้เชี่ยแม่งเตะด้วยด้วย ฟันเป็นคนเดียวเหรอวะ ฟันเป็นเหมือนกันนะเว้ย ฟันเป็นคนเดียวเหรอวะ เชี่ยแดงแดงคือต้องหลบ บล็อกได้เฮ้ยแดง นี่นี่หลบเหมือนกันเดี๋ยวกูแดกยาก่อน มา โอ้ยเชี่ยแม่งมันหยุดบล็อกไม่ได้เลยว่ะ ตีไงให้แม่งหลุดบล็อกวะ เฮ้ยแดงแดง แดง หลบหนึ่งที หลบ เฮ้ยเราฟันมันเริ่มจะครึ่งหลอดแล้วเนี่ย เงี้ยโดนดิ ปุ๊บหลบได้เว้ย นี่หลอยฟันมันจังหวะนี้ได้เยอะมากเลย ปึ๊บหลบได้วับ มาหิวเลือดต่อ เชี่ยแม่งเตะ ฟันได้เหมือนกันนะทูฟันได้เหมือนกันนะ ที่เนี่ยกูหลอยฟันงี้แม่ง ปึ๊บ อึ๊บ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อน อุ้ยเหี้ยฟันทุต่อได้ไงวะกูกันอยู่นะ อุ้ยหลบได้ครับ มาดิ มาดิ เนี่ยจังหวะเงี้ยถ้ามันวิ่งข้างๆเราฟันได้ฟรีทีหนึ่งทีสองทีเลยนะ โดน โอ้ยสัตว์ฟันไม่ถึง ฮึบ ฟันฟรี ปึ๊บหลบมันฟันอีกทีนึง แล้วก็โดน หลบหลบ หลบมันจิ้มหนึ่งทีแล้วก็ฟันสวน อุ้ยเชี่ยจะโดน อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  อุ้ยสัตว์กูกดบล็อกแล้วนะ เออโอ้แขนขาด อุ้ยแม่งเกือบได้หลอดหนึ่งแล้วเมื่อกี้ เออ เออ โอ้โห เก่งเลยโอ้โหเก็บดาบเท่ซะด้วย เก่งมาจากไหนเนี่ย แค่นี้เองหรือ
忍びとてこの程度か。
เฮ้ยมึงก็โดนกูไปเยอะอยู่นะเมื่อกี้
巫女はもらっていくぞ。
ข้าขอรับตัวบุตรสวรรค์ไปก่อน อ้าว อืม เฮียมีมีลูกน้องด้วย เออหลับครับ อ้าวไม่ฆ่ากูด้วยใจดีอีกแล้ว ไม่ยังกับหนังจีนเลยมีคนมาช่วย อ๋อ อุ้ย เอ้าแขนเราขาดแล้วไม่ใช่เหรอวะ อือหือ prosthetic arm แขนเทียม
目覚めた容赦。
ฟื้นแล้วเลยต้องแก่ๆหน่อยนะครับเสียงไอ้ภาค
どうやら
ดูเหมือนว่าเจ้าจะยังไม่ถึงที่ตายสินะ
まだ死の定めではないと見える。
อืม โอ้ปู่ ปู่ช่วยเราไว้อ๋อแขนกลนินจา แขนกลนินจาที่รับสืบทอดมาจากพระอาจารย์ใช้กระดูกปลอมที่เลียนแบบมนุษย์เป็นแกน และตั้งกลไกเข้าไปดูเหมือนว่าแขนกลปลอมนี้จะติดตั้งอะไรเข้าไปเพิ่มได้ถึงจะมีรอยสลักทั้งใหญ่น้อยและคราบโลหิตคราบน้ำมันติดอยู่บ้างก็ตาม แต่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีโอ้โหแขนกลคนนินจา โอเคครับผม part นี้คิดว่าคงจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเล่นแบบไม่รู้อะไรเลยเนี่ยคนชอบไหมคนชอบดูไหมถ้าเกิดคนชอบดูก็ฝากคอมเมนต์นะครับผมจะได้ทำต่อก็ไว้ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ